กินแต่ผัก
กินแต่ผักอันนี้
นี่เอ่ยไปตลอดอืม
เฮาสิไปหาเก็บผักกันเนาะเล็กๆน้อยๆเนาะ
โดย
หาเก็บผักมื้อกินแลง
โดย
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเด้อประมาณสี่โมงแล้วเนาะ
โดย
เฮาก็สิไปหาเก็บผักส่งไอ้น้องได้เฮาไปเด้อ
โดยจะบ่ไปน้ำ
ไอ้จ้อยไปเพิ่นไปถ่ายทำบนอื่นแล้วเฮาก็สิไปส่งไอ้น้องเฮา สนใจไป
ไม่ยานบ่เอ้ย
ฮะ
ไม่ยาน
บ่ ยันหยัง โอ้แม่เพิ่นมาแปลงหนานผักใหม่เนาะน้องใจเนาะ
อ้าว
แม่มาป่านมามา
แม่เอาออกหมดถั่ว
ฮะ
ถั่วเอาแม่เอาออกหมด
แม่ออก เอา อ๋อแม่มาซ่อม มาซ่อมไหม
อืม
เอาแม่ได้พักโอ้แม่มาซ่อมอันนั้นพักไหม เพิ่นจะมาว่านไหมเด้น้องใจ เนาะ เฮาจิ้มดินเอา เอามาแวะเอาคู่อยู่ในสวนก่อน โอ้พุ่น <laughs> อ้าวแต่ก่อนเพิ่นมีมีเบ้พักเสือเพิ่นปุบัดนี้เพิ่นมีเบ้พักเพิ่นก็มันที่โพดเด้เนาะ เราก็เลยลก ออก
น้องค่อยปลูก
นั่นแหละเราจะเอาออกเพราะว่าเรามีพักหลายแล้วเราก็มาเอาออกแล้วบัดนี้
ไปแล้วดีใจแล้วบ่
<laughs> ดีใจบ่
โอ้สิวเอ้ยคือสิเจ็บ
อืมไปไปเย็บก็สู้ๆพูนเฮาสิเลาะเฮาเลาะไม่ได้ไปไกลเด้เพราะเฮาไปส่งไอ้น้องเฮา เฮาไปทาง ทางนี้แหละปะลุงอ่ะ ไปขึ้นเทิงบ่ ขึ้นเทิงบ่
ขึ้นถึงบ่มี
ลงหลุม ไปไปทางใดก็ไป เฮาไปจะส่งไอ้น้องเขาเด้อ เพราะว่า ผู้ใดก็ไปเวไผเวเล่าแล้วเฮาก็สิไปส่งไอ้น้องเฮาเฮาบ่ได้เก็บหลายได้เก็บน้องใจสิเอามื้อกิน
เออเอามือบ่
อาหารแลง เก็บเก็บเอามื้ออาหารแลงมื้อหน้าเฮาจะขึ้นไป ทางพูนปะลุงอ่ะ ขึ้นพูน ว่ามื้อหน้าว่าไปลงทางไหน ลัดไปนี่บ่
เบิ่งน้ำ เออนี่ก็ได้ขอเก็บแป๊บเดียว
ไป
น่ะ อยู่ได้เนาะ
ลุยเลยแหละ เฮาใส่ลุยสะย่างเลยเฮ้ย ล้างล้างล้างมันงามๆเฮาใส่ลุยสะย่างแล้วเฮาสิย่านยัง
บริยานดันเปียก
มันเปียกบ่
อืม
เปียกเฮาก็เปลี่ยนเครื่อง
เอ้ยมีเครื่องนึง
มีเอ้ยเอามาค่ะเอารถใหญ่มาเอ้ยเอาเครื่องมา คัน
คอยไปเด้อ
น้ำแห้งบ่ว้ายหนาว <laughs> เย็นเย็นเย็น โอ้น้ำพัดแห้งอะไร เย็นจ้อยจ้อย ป้าน้ำน้ำพัดแห้งอะไร เก็บอาหารแรงเลยบัดนี้แหละยามจะกินข้าวกินน้ำเฮากับ มาเก็บเอา
ตอนตอนน้ำน้ำขึ้นขอไปเก็บตอน กับน้องหิวข้าว เก็บกลางคืนเลย
เก็บกลางคืนเลย ป้าคือโหดแท้ ไปทางใดบัดนี้
เป็นพูด
เฮ้ยหนาวหนาว
น้ำ
ได้บ่ ไปทางใดบัดนี้ เก็บเก็บมืออัน พัดกิน
เออบ่เมื่อ
ไปไปทางไหน
บ่เมื่อ
เอาคันได้หลาย ถามเอ้ยเอาเมื่อบ่วะ เลาะน้ำห้วยน้ำหัว สาวผู้ไทยคอยไปน้องนะ เพื่อเอ้ยสิห้ามได้น้องไปหอดเสือก็หอดละ บ้าน้ำพัดแห้งเลยปะลุงอ่ะ รอด้วย ว้าหนาว
No. คุณลองมัน no no
หนาวอีหลี สาว ไทยบ้าน เบิ่งน้องใจเก็บผักกูด อ่าหนาวเด้ มีแม่บเลิกขนาดนี้นะ อ๋อผู้ได้ท่านั้นหลายเลย ผู้
ไม่บอก
เออ นะ แต่มันบานแล้วนะ เมื่อนี้สิอาบน้ำเลยบนนี้ <laughs> ป้า เลิกเลย สุพน <laughs> เซอร์ไพรส์สิบ่ได้ไปน้ำน้องเด้อ <laughs> เฮ็ด โอ้ย สบายเนาะของอยู่ของกินชุเจ้าเนาะ
อืม
ยามอยากเข้าแล้วพากันมาหาวันนี้ เพิ่นเก็บผู้เดียวเพิ่น ป้อมีแต่ยอดงามๆเก็บเพิ่นหมด พุ่น <laughs> เอ้ยไม่ได้ไปนำเลยเลยเบิ่งน้ำจนนะนะ พุ่น อาหารการกินบ้านเพิ่นง่ายๆปลาลุงอ่ะ ยามเพิ่นอยากกินข้าวกินหยังเพิ่นก็แล่นมาหาเก็บผักนี่มือมือพัด เดี๋ยวมื้อหน้าสาวผู้ไทยซื้อหม้อกระทะมาเพิ่นเพราะว่าเฮือนเพิ่นมีมีหม้อกระทะเด้เพราะว่าน้องใจเพิ่นมักเฮ็ดผัดเฮ็ดหยัง พากันว่ากับบ่จ้อยว่า ผักเทียมก็ซื้อมาเว้นเป็น อย่างละครึ่งกิโลมาเว้นให้น้อง เพราะน้องเพิ่นมักเฮ็ดกินเด้ ปุ๊ มาแป๊บเดียวนี่นี่ เดี๋ยวพอกินแล้ว <laughs> เมื่อนี้อาบน้ำเลยได้อนี่เนาะ อาบน้ำเลย แล้วน้องใจเก็บผัก ยังคือปลาลุงอ่าวเบิ่งนี่เด้อ <laughs> ไปทางไหน
ลุกอีกนะ
เฮ้อ
ลุกอีกนะ
เลิกอีกลงนี้เลยบอกอะไร บ้ากับเมื่อนะคะเมื่อสิเมื่อทางไหน
พูดทางนี้
ทางนี้ ลงไปน้ำพุนก็พูดว่าอีบันนี้เลิกได้ปะ
ค่อยไปแล้ว
คอยไปตกนี่กระเบนหมดเลย
อาจอตีเลย
ไม่มียังเลย ทั้งไม้ทั้งเผือและ ทั้งโทรศัพท์ อยู่นี่เลยเออเข้ามาทางนี้น้ำไปแห้งไปไหนเนาะ อ้าตัวนี้ขึ้นมาเอาตัวนี้นะเนี่ยบักใหญ่ๆหนึ่ง
เขาบ่ถึง
บ่ถึง ป้าเขาเจ้าไม่ได้มาเก็บบ่น้องใจนี่
ใครจะมาเก็บใครจะอยากกิน
ไปสิจะกินมีแต่น้องใจนี่แหละอยากกินเนาะ <laughs> ไม่มีอาหารก็กินก็เห็นแล้วมากับน้องเพิ่น
อืม
เอ้ยหนาวเอานะเฮ็ดน้ำบ่ได้เด้อเฮ้ย เบิ่งเบิ่งสิไปพุ่น มีมีบนโลกตินี่ ไปตกสิขุมนี่ฮะ ชุบ อายหนาว เฮ้ยสะแงดลึก <laughs> สะแงดสะแงด หนาวอลีล้อ
ข้อยอาบน้ำอยู่นี่ทุกคืน
ไปขึ้นได้ บ่ย่านบ่มาอาบน้ำ
ทำนี่เดี๋ยวเขาไปอาบ ทำนี่เดี๋ยวเขาไปอาบน้ำ
แบบนี้
อาบน้ำตรงนี้
อ๋อ
กับหมู
น้ำอยู่เฮือนก็มีแต่อย่ามาอาบน้ำห้วยเนาะ
เอากับหมูมวน
มวน ค่อยๆค่อยๆ ใจเย็นๆน้อง <laughs> เดี๋ยวพี่ <laughs> ไปไป เบิ้ง ดีดีได้ ไปไป
เดี๋ยวลน ลน
ปืนนี่นะ ป้า นี่นี่นะมีแต่ยอดสวยๆเลยไก่อีก
เว้น
บ่เห็น เด็ดเอาก่อน น้องบ่เห็น ชึบ
เก็บทางเก่าทางเดิม
เขาเจ้าบ่ได้มาเก็บเนาะน้องใจเนาะ เป็นยังเขาเจ้าคือ
ใครจะมาเก็บ
เขาบ่ยากเนาะ
เราเก็บม้วนบ้านก็มี
อ๋อไป
เราไม่อยากกินเรามีอาหารกินไหน
มีอาหารกินแล้วเนาะ
อืม ผมอยากกินผักกูด นี่ค่อย ค่อยมาลิน
มาลินเมื่อไหร่
ลินชาย
ลินเมื่อคืนนี้ บอนนี้มันเลิกบ่จะมาลินนะ โอ้
นี่เด้อเขาไปเอามากูด
โอ้ เด้ไม่เอาด้านนี้นะมันจะงามไปบ่ไปก็อย่าด้านนะ
พูดเรียง
ป้างามเลย
มีแต่ยอดงามๆน้องใจพาเอ้ยผู้ไทยไปเอา
เก็บผัก ผักอะไร
กูด
ผักกูด
ภาษาไทยเอิ้นหยัง
ปะก็เอิ้นผักกูดคือเฮานี่ละวะ
บัตรโจร
ป้า ปัดเพื่อว่า
บัตรโจร
บัตรละโจร <laughs> บัตรมา เอิญกันนี่เนาะ ตั้งก็ได้เอิญกะ อึบเบิ่งน้ำนะยังหลายอะไร ไปไปทางไหน เอา คลิปนี้เฮาพากันยัง เลาะเก็บผักกับน้องใจสองพี่น้อง เดี๋ยวเฮากันสิ เก็บเล็กๆน้อยๆเฮากันสิจู้
มือ นี่เด้อ
หมดเลยเนาะ
เก็บบอลไลน์ดิ
เก็บบนไหลกันเนาะ ไปไป อึ๊บ เลาะโหยเลาะหอง สองไอ้น้องได้นี่ ไม่ได้ไปไกลเนาะ น้องน้องใจเนาะเก็บแถวเข้มบ้านเท่านี้ โอ้ยน้ำกระไหลคักเลย อันนี้ ผ้าเอ้ยมาลิ้นน้ำเนาะนี่สึ
<laughs>
เสือก็เอ้ยบ่เปียกแล้วนี่น้องเรานี่ เฮ็ดลงบนนี้คือสิเลิกขนาด พูพูพูน
โอ้ยโอ้
โอ้โห สิหาแผนไปก็เด้อ อึ๊บ น้องใจพม่านี่พามาลุยอะไร ปลุมลงนี้เสอะ <laughs> อ่ะไปน้ำน้ำละ โอ้บนนี้เซียวเด้อบนนี้เด้อ เปียกมาละ ของของเจ้าคือเปียกเบิดเอ้ยพ่อแต่นั้น
ไม่สู้ ปเตี้ย
ฮะเตี้ย
คนเตี้ย
เจ้าสิว่าเจ้าเตี้ยใช่บ่ บ่ขึ้นสูงนะว่าเตี้ย ป้าโป่งหลายเลยบนนี้เนาะ เพิ่นไม่ได้มาเก็บ เก็บเก็บน้องใจ เก็บเดี๋ยวนี้ก็เมื่อเลยเนาะ ป้าที่หลายเลย เฮาเท่านี้เฮาเท่านี้ นะเก็บบนนี้ก่อน ป้าที่ บนนี้หลายเลย ป้าเราเด็ดหมูนอันนี้ เอามาไปเบี่ยวเต็มคู่แล้ว หลายอะไรนี่สึ เพราะว่าฝนตกเนาะน้องใจเนาะมีผู้มาเก็บเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีอาหารกันกินแล้วน้องใจว่าเขาเจ้าบ่เก็บนะ
มีหากันที่แล้วว้าวบนนี้
ป้ามีแต่ตัวงามๆจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ป้าเสียงเราเด็ดนะม้วนเลย แตบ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  เจ้าเจ้าให้งดก่อนนะ
ฮะ
เอ้ยเอาให้บะต้อยเมื่อแค่มาเลย
บอ
เพิ่นมาตอนนั้นเพิ่นเด้
ขอเมียแล้ว
<laughs> นี่นี่นี่จะได้เราเบิ่งคลิปเอ้ยนี่แห้งแล้ว นี่นี่น้องใจทางนี้หลายเลย
โอ้
นี่ สวย สวยมากๆเบิ่งเช้าทางนี้ก่อน จุ๊บ อึ๊บ อึ๊บ เปิดเด็ดแบบ ม้วนอะไร นี่ ป้าไปคิดว่ามันจะป่งหลายแบบนี้เนาะ
พวกเราก็เอาคู่เลย
ไปคู่เลย น่านอนเอาแน่ ยี่หาตะยอดงามหลาย คนงามนี่เนาะ อึ๊บออกก่อนมานี่ เออ เออให้น้องเฮาผู้เดียว เอามาด้านพี่ ขันเพิ่นได้เด็ดแล้วก็เด็ดตับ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 ดูนะ งามบ่ โอ้เด็ดผู้เดียวเลย ธรรมชาติ
เด็กผู้เดียวมีงูน้ำ
<laughs> ออกมาออกมา ออกมาเลยออกมาเลยว้าพี่ ยานท่าได้แบบฝนตกวันนี้นะ
ไม่หาเสร็จแล้ว
<laughs> เออยานเด้อได้ มันชื้นมันนี่นะมันมีรถมันนี้นะ มีแล้วแหละติดตูไผ่เมื่อนี่ <laughs> อะไร มีหูก็ได้ต้องมีแหละเนี่ยติดอันเมื่อนี่นะ
นี่ติดของดี
<laughs> ติดของดี <laughs> น้องใจว่ามีแล้วติดของดี ติดน้องคนนี้จะติดเอ่ย นี่เพิ่นเฮาแบบนี้นะมีรถโอ้ย สมมุติยานดิ ให้น้องใจเฮาผู้เดียว ก็แบบนี้มีอยู่เลยปะลุงอาเอ้ย ออกมาเด้อออกมึงเด้อ ยานเด้ อย่าเด็ดโพดเด้มัมมี่
โอ้โห
<laughs> นี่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 แถวนี้งามเลยป้องามเลย ฮะ ไม่มาไต่เอ้ยแล้วบ่ดิ <laughs> ใจไม่มันไต่เอ้ยแล้วบ่นี่ ป้าแถวนี้หลายเลย
จะได้เคยมองไม่เห็น
ผีเอามาทางนี้ น่าอยู่บนหลุมนะนี่แถวนี้เออ
ได้
นี่นี่นี่
นี่เหรอ
เอ้ย ชึบเด็ด เด็ดเข้าไป ป้าที่โซ่ปลาลุงอ่ามึงนุ ชึบงามขึ้นน้องใจนี่แหละเต็มหน้าจอเลย
อันนี้ก็ได้บอก
เขาเก็บวันนี้เมื่อบ่
โดย
เมื่อเนาะ
เมื่อเต็มคุ
เต็มคุละ สับสิกินละ ให้เขาไป แป๊บเดียวนี่เขามานี่นะ พูดบนเขาไปเลย
ลายผา
พูด มาเอาบนเดียวนะก็ เบิ้งมาแป๊บเดียวในปลาลูอา ภาษาไทย นี่ มาแป๊บเดียวได้นี่นะ โอ้ยังโมนอยู่เนาะยังเมื่อบ่เนาะคำเลย
อืม
<laughs> แลนแลน อืม อ่ะยืนมึงดู เมื่อไรเนาะมาดิ
เมื่อเลย
เมื่อทางไหนล่ะ ยิ้มพี่ หยุดยิ้ม
เมื่อทางเก่า
เมื่อเมื่อทางเก้าหรือเมื่อทางไหนไปพาเมื่อ เราจะ เมื่อก็เด้อวันนี้ปลาลุงอ่ะ เมื่อทางเก้าบ่
เมื่อ
เมื่อทางเก้าบ่
ตามจ้ะ
เมื่อทางไหนก็ได้ พากันมาลุยน้ำซ้ำคำ อืมน้ำก็ แห้งเลย อึ๊บ น้องหอดพุละเอ้ยยังไม่หอดใส่ เมื่อทางไหนล่ะ ซึ่งกันตี ซึ่งก่อนหน่อยหนึ่ง <laughs> คือจะมันอย่างไต่ๆเอ้ยวะ เอาแล้วเนาะอีพีนี้ก็สาวผู้ไทยกับน้องใจก็ขอจบคลิปกันเนาะไปได้เบิ่งคลิปสาวผู้ไทยก็กดไลค์กดแชร์เด้อคลิปนี้ก็สบายดี
สบายดี
ไปยัง